หนีบบล็อกไว้ให้แน่นๆ กดนิ้วโป้งเท้าไว้นะคะ โฟกัสที่ขอบเท้าด้านใน แล้วส่งแรงยกขึ้นไปอีก หนีบไว้นะท่านี้ก็ช่วยให้กล้ามเนื้อสะโพกต้นขาแข็งแรงนะคะ แล้วก็หลังแข็งแรงด้วยนะคะ ค่อยๆลดลง หายใจเข้าค่ะ ยกขึ้นมา ท่านี้นะคะทำให้ alignment ของเข่าเหมาะสมเนาะแล้วก็การเรียงตัวของกระดูกเนี่ยอยู่ในแนวที่ถูกต้องนะคะทำให้น้ำหนักลงเข่าได้สมดุลนะคะ ผ่านข้อต่อได้สมดุลก็จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องอาการปวดเข่าได้ดีค่ะ ค่อยๆลดลงค่ะ ทำไปเรื่อยๆให้ครบ10ครั้งนะคะ พอครบ10ครั้งแล้วนะคะ เอาออก คลายหลังนิดนึงนะคะ งอเข่าเข้ามากอดค่ะ ยกซ้ายยกขวา